ทักทายทุกท่านด้วยกันนะครับ ยังสบายดีทุกท่านนะครับผม รักนะแต่ไม่กล้าบอกรักนะจ๊ะ หลายๆคนสบายดีเนาะ ทักทายทุกท่านด้วยกันนะครับ ยังสบายดีทุกท่านนะครับผม รักนะแต่ไม่กล้าบอกรักนะจ๊ะ หลายๆคนสบายดีเนาะ ทักทายทุกท่านด้วยกันนะครับ ทักทายทุกท่านด้วยกันนะครับ
สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาที่จะสอนกันเลยค่ะ วงดนตรีสากลนะคะ มีหลายประเภทในบทเรียนนี้ได้นำเสนอตัวอย่างดังนี้ค่ะ หนึ่ง วง Chamber Music ตัวอย่างไปดูกันเลยค่ะ กลุ่มสองคนนะคะ เรียกว่า duet หรือ ดูโอค่ะ ผู้บรรเลงกลุ่มละสามคนเรียกว่า ทรีโอ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าวง Chamber Music นะคะ จะไม่มีวาทยกรนะคะ หรือ conductor นะคะ และก็นักดนตรีนะคะ จะเน้นเพลงที่กลมกลืนของการประสานเสียงโดยการใช้เวลาในการบรรเลงไม่มากนั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ เราไปดูวงดุริยางค์นะคะ หรือเรียกว่าออเคสตรากันค่ะ วงออเคสตรานะคะ ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีห้าประเภทคือ เครื่องกระทบ เครื่องลมไม้ เครื่องลมทองเหลือง เครื่องสาย เครื่องคีย์บอร์ด จะมีวาทยกรหรือ conductor นะคะ ที่ควบคุมการบรรเลง และมีเครื่องสายบรรเลงเป็นหลักนั่นเองค่ะ ลักษณะเสียงบรรเลงของวงออเคสตรานะคะ จะมีความไพเราะและให้อารมณ์ที่หลากหลาย เช่น ตื่นเต้นเร้าใจและเศร้าโศกค่ะ สาม วงโยธวาทิต วงโยธวาทิตนะคะ มีลักษณะคล้ายแตรวงนะคะ และก็เหมาะกับการบรรเลงกลางแจ้งค่ะ ซึ่งมีเครื่องดนตรีหลักสามประเภทคือ หนึ่ง เครื่องกระทบ สอง เครื่องลมทองเหลือง สาม เครื่องลมไม้ค่ะ ลักษณะของเสียงดนตรีนะคะ จะให้ความรู้สึกคึกคัก สนุกสนานเร้าใจ ปลุกใจนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ ต่อไปเรามาดูวงแจ๊สกันนะคะ วงแจ๊สนะคะ กำเนิดมาจากกลุ่มชนผิวดำค่ะ ชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันนั่นเองค่ะ ในระยะแรกจะบรรเลงเพลงสดไม่มีโน้ต ผู้บรรเลงจะคิดทำนองเองนะคะ หรือต่อเติมเอง ให้แปลกออกไปค่ะ มาดูนะคะ ลักษณะของเสียงดนตรี บรรเลงเพลงช้าหรือบรรเลงเพลงเร็วก็ได้ค่ะ ให้ความรู้สึก เพลิดเพลิน คลึกคลื้น สนุกสนาน และก็เร้าอารมณ์ค่ะ เรามาดูวงแจ๊สกันบ้างนะคะ รับชมได้แล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปวิดีโอความรู้ดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้กับคุณครูสายฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ